ขอบคุณโดเนท9บาท จากคุณธนายุทธทองดีด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ 14 บาท จากคุณภูริพัฒน์นันขุนทศ สู้ๆครับ ทำสนุกมากๆครับ ขอบคุณมากครับ 20 บาท จากคุณสุหัสชัยพร้อมจิต ติดตามรอดูทุกตอนเลยนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณมากครับ 3 บาท จากคุณอภิวัฒน์แก้วกระจ่าง ทำจนจบเลยได้ไหมครับ จะพยายามนะครับ ขอบคุณมากครับ 5 บาท จากคุณอนันต์สิทธิ์ โลดรัชสมบัติ ตอนปัจจุบันที่พี่ทำอยู่เล่มที่เท่าไหร่ครับ สู้ๆนะครับ อยู่เล่มที่10ครับ ขอบคุณมากครับ 10 บาท จากคุณธนายุทธทองดี สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ 21 บาท จากคุณกันทัศน์ เจริญรัตนพิสิทธิ์ ชอบมากๆ ดูทุกตอนเลย ขอบคุณมากครับ 1 บาท จากคุณณัฐวุฒิใจสูง ผมอยากให้พี่ทำมังงะ ยังไงภรรยาของผมก็น่ารักบ้างอะครับ และพี่มีโปรแกรมจะทำอะไรต่อครับ ตอนนี้ก็ยังทำสะดุดรักยัยแฟนเช่าต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีโปรแกรมจะทำอะไรต่อ ขอบคุณมากครับ โอ๊ย โทษนะ มันนอกเหนือข้อตกลงนะ นี่ก็ห้องปิดด้วย ไม่เป็นไร ฉันก็ขอโทษด้วยเหมือนกัน มันทรงตัวไม่ได้นะ บ้าจริง ทำอะไรของเรานะ ถึงจะทรงตัวไม่ได้แค่ไหน แต่ไปจับตรงนั้นของมิซึระได้ยังไงล่ะ แต่เมื่อกี้ที่มือขวาของเรา มีอะไรนิ่มๆอยู่ คิดไปเอง คิดไปเองสินะ มิซึระก็ดูปกติดีนี่ เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า เออ คือว่า วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ เอ๊ะ การเป็นแฟนเช่านี่ลำบากจริงๆ ต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการทุกอย่าง ไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากมั้งหรอ แบบเจอคนน่ากลัวน่ะ อืม ไม่มีนะ ทุกคนเป็นสุภาพบุรุษกว่าที่คิด งั้นเหรอ เกินคาดแฮะ อะ แต่เคยมีครั้งหนึ่ง เอ๊ะ เหรอ บอกว่าจะเอารูปที่ชอบให้ดู พอเปิดโทรศัพท์มาแล้ว ก็เป็นรูปอย่างว่าโผล่ขึ้นมาเต็มจอ โอ้ย ดูหนังโป๊ก่อนมาเดทเลยหรือไง ตอนนั้นก็กระอักกระอ่วนไปหมด แล้วตอนนั้นทำยังไงหรอ ก็ต้องทำเป็นไม่เห็นเท่านั้นแหละ มันแค่แวบเดียวเองด้วย งั้นเหรอ ลำบากแย่เลยเนาะ แล้วก็เคยโดนตะคอกที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วย เอ้ย ตายแล้ว ตอนนั้นต้องขอโทษจริงๆ หืม แต่ฉันชอบนะ เอ๊ะ ฉันชอบนะ เอ๊ะ เอ๊ะ การได้พบกับผู้คนมากมาย มันก็ได้สังเกตพฤติกรรมของมนุษย์ แล้วการได้ไปในหลายๆที่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี เออ หมายถึงเรื่องงานงั้นเหรอ ก็เข้าใจดี แต่ได้ยินคำว่าชอบเมื่อกี้ เหมือนหัวใจจะหลุดออกมาเลย คนที่ตอนแรกเอาแต่เกรงไม่ค่อยกล้าพูดอะไร ก็ค่อยๆเริ่มคุยเก่งขึ้น เวลาเขามาบอกว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกดีใจไปด้วยน่ะ อิซึฮาระ ถึงที่ฉันทำได้จะแค่แกล้งเป็น แต่การที่รู้สึกว่าคำโกหกมันทำให้ใครบางคนมีความสุขได้ มันดูเป็นช่วงเวลาที่พิเศษดี บางทีก็คิดว่ามันก็เหมือนกับการเป็นนักแสดงนั่นแหละ แต่บางทีก็ไม่คิดงั้นเหมือนกัน <laughs> ฮึบ แย่แล้ว เผลอพูดเรื่องน่าอายไปจนได้ พอปิดโหมดทำงานแล้วไม่ดีเลย เผลอชิวๆไปหมด เธอนี่ สุดยอดจริงๆ ไม่ว่าตอนไหนก็มองอะไรในแง่บวก มองไปข้างหน้าเสมอ อะ สุดยอด มองเห็นโตเกียวโดมจากข้างบนด้วย ภูมิใจในงานของตัวเอง ทำในเรื่องที่อยากทำ อยากกินขนมปังเมลอนขึ้นมาซะแล้วสิ ส่วนเรื่องที่เราอยากทำ อะ ถึงแล้ว ไปกันเถอะ คุณลูกค้าคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ภาพที่ระลึกที่ถ่ายตอนก่อนขึ้น ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถซื้อภาพใส่อัลบั้มตอนนี้ได้ในราคาแค่ 1,000 เยนเท่านั้น เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย อะ แต่ว่า 1,000 เยนมันค่อนข้าง ซื้อครับ เอ๊ะ แต่ว่าต้องเสียเงินอีกนะ ซื้อครับ ตอนนี้ซื้อได้ในราคา 1,000 เยนเลยนะคะ <laughs> สมหวังแล้ว ถ้าอยากได้ก็ไม่ห้ามหรอกนะ ให้ตายก็ไม่กล้าบอกแต่แรกว่าอยากถ่ายรูปด้วยแค่ไหน <laughs> ขอบคุณนะ คุณสวนสนุกที่รัก รูปคุณภาพดีกว่ารูปสติกเกอร์อีก ดีจังที่วันนี้ตกลงเช่า <laughs> ใกล้หมดเวลาแล้ว ไปกันเถอะ จะว่าไป ฉันมีเรื่องต้องบอกนาย เอ๊ะ บอกเหรอ เรื่องการแสดงที่ผ่านมาน่ะ จริงๆแล้วมีโปรดิวเซอร์คนอื่นที่มาดูเขาติดต่อฉันมา ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงซ้อมการแสดงน่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆก็เสียงดังแบบนั้นล่ะ คนนั้นสติไม่เต็มเหรอ เดี๋ยวสิ เสียงดังเกินไปแล้ว ใช่ เรื่องจริง ใจเย็นก่อนสิ มิซึฮาระ จะได้แสดงอีก ฉันจะไปดูให้ได้เลย ขอบใจ นอกจากเรื่องแฟนเช่าแล้ว นายก็รู้เรื่องที่ฉันเป็นนักแสดงด้วย เลยคิดว่าควรบอกให้รู้หน่อย เพราะงั้น เรื่องที่ว่า เรื่องที่ว่าฉันจะเลิกเป็นแฟนเช่าตามที่เคยพูดไว้ไหม ละครเวทีใหม่ก็เป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้ดังอะไร เพราะงั้นคงเลิกงานนี้ไม่ได้ทันทีน่ะ โอ้ งั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง บอกเรื่องนี้เอง นี่ ฉันเจ็บนะ เอ๊ะ โทษที วางใจเถอะ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้น ฉันไม่จู่ๆก็หายตัวไปหรอกน่า ไม่ใช่นะ เอ๊ะ ก็มิซึฮาระพยายามมาขนาดนี้ มันเลยรู้สึก ดีใจสุดๆไปเลย มิซึฮาระที่ก้าวผ่านความสุดยอดในทุกครั้ง ในวันนั้นเธอก็เปล่งประกายเหมือนเดิม เดทในฝันมันเหมือนกับเราล่องลอยอยู่ในความฝันเลย บ้าจริง แต่ตอนนั้น ตัวเราเองก็แปลกเพราะตอนกลับ ในหัวมีแต่เรื่องละครเวทีของมิซึฮาระ อุ้ย เด็กคนนั้นน่ารักมาก อิจฉาแฟนจัง มิซึฮาระเข้าใกล้ความฝันอีกแล้ว เรื่องอื่นจะยังไงก็ช่าง วันนั้นเป็นวันที่เราคิดว่าจนกว่าจะถึงวันนั้น เราต้องทำอะไรเพื่อมิซึฮาระสักอย่าง
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。